โรงเรียนเขมราฐขอเชิญพี่น้องร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาโรงเรียน ในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนเขมราฐ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยการนำของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนเขมราฐ ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐ หนึ่งร้อยเก้า ปี สร้างคนดีให้สังคม โรงเรียนเขมราฐขอเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยเก้า ปี โรงเรียนเขมราฐ ในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนเขมราฐ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยการนำของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนเขมราฐ ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐ หนึ่งร้อยเก้า ปี สร้างคนดีให้สังคม โรงเรียนเขมราฐขอเชิญพี่น้องร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาโรงเรียน ในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนเขมราฐ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยการนำของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนเขมราฐ ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐ หนึ่งร้อยเก้า ปี สร้างคนดีให้สังคม โรงเรียนเขมราฐขอเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยเก้า ปี โรงเรียนเขมราฐ ในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนเขมราฐ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยการนำของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนเขมราฐ ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐ หนึ่งร้อยเก้า ปี สร้างคนดีให้สังคม โรงเรียนเขมราฐขอเชิญพี่น้องร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนาโรงเรียน ในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนเขมราฐ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยการนำของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนเขมราฐ ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐ หนึ่งร้อยเก้า ปี สร้างคนดีให้สังคม